สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นายยศวลิตชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกพร้อมด้วยนางสาวพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสอุตรดิตถ์พรรครวมไทยสร้างชาติร่วมกันแถลงข่าวชี้แจงกรณีถูกกล่าวหารวมกับนายศรีสุวรรณจันยาตบทรัพย์นายณัฐกฤษของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวจนนำมาซึ่งศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอนุมัติออกหมายจับรวม 3 ข้อหาโดยนายยศวลิตได้ยกธูปเทียนแพและพวงมาลัยดอกไม้ขึ้นสาบานต่อหน้าสื่อมวลชนว่าเรื่องทั้งหมดกล่าวหาตนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจโดยมิชอบเรียกรับผลประโยชน์เพื่อตนเองและเพื่อผู้อื่นหากตนเป็นแก๊งตบทรัพย์รีดทรัพย์ขอให้มีอันเป็นไปแต่หากว่าตนไม่ได้เป็นดังกล่าวขอให้บารมีพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองขอให้คนที่กล่าวหาไม่มีที่อยู่ให้ทุกข์ใจยิ่งกว่าตนร้อยเท่าพันเท่าและขอให้บุคคลที่กล่าวหาตนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐสื่อมวลชนหรือประชาชนที่คิดแบบนั้นคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดขอให้มีอันเป็นไป วันนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายได้จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 90 ปีหรือวันบลูเดย์มีศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันร่วมทำกิจกรรมรำลึกโดยในปีนี้ถูกจับตามากเป็นพิเศษเนื่องจากเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาเกิดเหตุนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนปทุมวันรายหนึ่งถูกกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของอุเทนถวายรุมทำร้ายโดยใช้มีดแทงจนเสียชีวิต สำหรับบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของมหาวิทยาลัยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากพื้นที่นครบาลและกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ตำรวจควบคุมฝูงชนมาดูแลความปลอดภัยและดูแลการจราจรบริเวณทางเข้ามหาวิทยาลัยได้เปิดทางเข้าออกเพียงประตูเดียวมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดขันเข้มงวดตรวจอาวุธตรวจกระเป๋าและค้นรถของบุคคลที่เข้าพื้นที่มหาวิทยาลัยและในงานวันนี้ทางสถาบันไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวด้านในเพียงแต่ให้สังเกตการอยู่ด้านนอกเท่านั้นนอกจากนี้มีรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีนักศึกษาศิษย์ปัจจุบัน2คนพยายามแอบพกอาวุธมีดเข้าไปในสถาบันแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นเจอจึงควบคุมตัวไปที่สน.ปทุมวันทันที กรุงเทพมหานครสนับสนุนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมดันจัดกิจกรรมจดแจ้งชีวิตคู่ในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์นี้นายเอกวรัญญูอมรปานผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมจดแจ้งสมรสเท่าเทียมในวันวาเลนไทน์นอกจากกิจกรรมที่ได้มีการจัดอย่างปกติคือการจดทะเบียนสมรสปีที่แล้วยังได้มีการจัดกิจกรรมการจดแจ้งชีวิตคู่ LGBTQ สมรสเท่าเทียม นำร่องในบางเขต โดยในปีนี้ที่ประชุมจึงได้มีการเสนอให้มีการรับจดแจ้งสมรสเท่าเทียมให้ครบทั้ง 50 เขต โดยเบื้องต้นมีเขตที่พร้อมจัดกิจกรรมจดแจ้งสมรสเท่าเทียมแล้วจำนวน 9 เขต แม้การจดแจ้งจะยังไม่มีผลในทางกฎหมาย แต่การจดแจ้งครั้งนี้สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของกรุงเทพมหานคร 2 ส่วน คือแสดงเจตนารมณ์ของกรุงเทพมหานครที่พร้อมให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน และแสดงถึงความพร้อมของกรุงเทพมหานครที่หากมีกฎหมายแม่พร้อมแล้วและมีการออกกฎหมายลูกมาอย่างชัดเจน กรุงเทพมหานครก็พร้อมที่จะดำเนินการตามทันที